วิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมอาจมีคำที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง 13 ปีควรได้รับความแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะครับ วิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ดูและลืมกดติดตามให้กับ CZK Gamer ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่อง czkgamer ครับผมนะเช้าวันใหม่พอดีทุกคน วันนี้ก็ผมมาอยู่เกม The Front นะทุกคนผมเป็นเกมเกี่ยวกับ การเอาชีวิตรอดนะทุกคน ก็ถามว่าเอาชีวิตรอดไหมก็ พอสมควรครับ แต่ผมบอกแล้วครับเกมนี้มีระบบการ craft ครับที่โคตรเยอะมากๆทุกคน แล้วก็ในเรื่องของการอัพสายทุกคนครับจะมี Basic Weapon Structure ครับสิ่งก่อสร้างรถยานพาหนะ รวมไปถึงเสื้อผ้าหน้าผมนะทุกคนครับไง เยอะมากการอัปเกรดของช่องการเพิ่มสล็อตช่อง แล้วก็รวมไปถึงการสายอาหารทุกคน สายการใครชอบทำอาหารก็สามารถอัพได้ทุกคน แล้วก็รวมไปถึงสายหมอก็ต้องมีทุกคนครับ สายหมอแล้วก็อันนี้ครับผมบอกเลย หลายคนน่าจะชอบมากครับ เป็นสายวิศวกรครับผมทั้งสายไฟทั้งการทำ วิศวกรนักช่างไฟตำนานแล้วก็รวมไปถึงช่างประปาด้วยทุกคนนะครับ สายนี้แล้วก็ในเรื่องของ Talent ครับ ในเกมนี้ก็ยังสามารถอัพ skill และทำให้เพิ่มความสามารถของตัวละครได้ทุกคน สมมุติถ้าเราเน้นไปทาง combat หรืออัพพวกเกี่ยวกับการโจมตีการยิงปืนนะครับ ก็จะมีนะครับ Reload Max SMG ได้เร็วขึ้นทุกคน รวมไปถึง damage ของเขาต่อเอนิตหลายๆอย่างทุกคนนะครับมา บอกเลยครับทุกคนเกมนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในคนที่แบบชอบในการเล่นแบบกับเพื่อนๆครับ ชอบ raid บ้านชอบอะไรอย่างนี้ทุกคนผมว่าเกมนี้น่าจะสนุกทุกคน นะครับผมก็น่าจะไม่ได้พูดอะไรเยอะครับ วันนี้ที่ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการ อัปเกรดบ้านการสร้างบ้านครับเบื้องต้นครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะสาระนิดนึงทุกคนก็คือ ผมเห็นหลายๆคนครับในการสร้างบ้านของเกมนี้บางคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยเวลาสร้างบ้านเนี่ย เขาสามารถอัปเกรดได้โดยที่ไม่ต้อง รื้อถอนสิ่งก่อสร้างอันเก่าด้วยนะอันนี้ผมจะสร้างให้ดูทุกคนอันนี้ผมจะสร้างเป็นโอเคประมาณนี้ทุกคนนะแล้วก็เอาเป็นกำแพง วอลมาผมว่าเรื่องการสร้างบ้านผมว่าทุกคนน่าจะได้อยู่แล้วล่ะ บอกเลยว่าการอัปเกรดบ้านเนี่ยบอกเลยบางคนอาจจะยังไม่รู้ครับว่าอัปเกรดบ้าน อัปเกรดยังไงทุกคน อ่ะประมาณนี้อันนี้คือเบื้องต้นนะครับที่เราสร้างกันทุกคนมาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับว่าวิธีการ อัปเกรดบ้านทำยังไงทุกคนปกติเราจะใช้วิธีการ รื้อนะครับรื้อแล้วก็วางเลยครับอันนี้ไม่ต้องครับทุกคนคุณแค่เพียงคุณมีตัวอุปกรณ์ที่จะสร้างบ้านทุกคนสมมติคุณมีไอตัว foundation ผมมี foundation นะครับเป็นตัวเหล็ก steel ทุกคนนะเรากด X ครับทุกคนนะครับตรงขวามือนะครับ switch block ทุกคนกด X ครับนะครับจะเป็นสีฟ้าและกดปรับครับไม่ต้องรื้อครับทุกคน ผมว่าหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้ผมนะครับใครที่รู้แล้วก็ ทำผ่านไปนะครับผม ครับนี่ก็เป็นเหล็กแหละนะครับทุกคน นะกำแพงดูครับกด X ครับเห็นไหมครับทุกคน ง่ายๆครับปอกกล้วยเข้าปากทุกคนเห็นไหมได้ครับ ส่วนอันนี้เหมือนกันครับ กด X ครับ เห็นไหม ถ้าเรามีอยู่ กดทำอันเนี้ยบางคนไม่รู้ทำไมทำไม่ได้กดคลิกขวาครับเริ่มเหมือนเดิมทุกคนครับเหมือนตอนเราสร้างเลย นะครับทุกคน นี่ X นี่ครับผมเป็นการอัปเกรดบ้านที่ผมบอกเลย ง่ายมากๆครับโดยไม่ต้อง รื้อถอนบ้านนะครับผมอันนี้ก็ได้เป็นตัวบ้านหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนครับผมคลิปนี้ก็น่าจะให้ผู้เล่นใหม่ครับได้รู้ว่าการอัปเกรดบ้านของตัวเกมนี้ทำยังไงนะครับไงคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ czkgamer ด้วยผมคลิปนี้ผมขอตัวลาก่อนผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผม See you again ในคลิปครับสวัสดีครับผม